เจ้ากรรมนายเวรมีจริง ทำอะไรติดขัด สวดคาถานี้สั้นๆ ชนะเจ้ากรรมนายเวร เปิดทางให้รวย ท่านผู้ฟังคะ คาถาบทนี้ได้รับการยืนยันจากผู้ประกอบอาชีพทางวิทยาศาสตร์ ว่าเห็นผลจริง สวดแล้วเจ้ากรรมนายเวรหายโกรธ ลดหย่อนโทษ เปิดทางให้ประกอบสัมมาอาชีพ เปิดทางให้มีโชคลาภ เป็นสิริมงคลค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากท่านผู้ฟังทำคุณคนไม่ขึ้น ขยันแต่ยังลำบาก ไม่มีโชคลาภ ทำมาค้าไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัด ไม่ราบรื่น ลองฟังสิ่งนี้ ตั้งใจให้ดีฟังให้จบนะคะ แพทย์ผ่าตัดโรคหัวใจมือหนึ่ง เล่าเรื่องประสบการณ์ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมาอโหสิกรรม ว่าปกติเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามครั้งกราบแล้วนอนเลย แต่เมื่อก่อนปีใหม่ได้รับหนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้สวดบทขอขมาอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าเป็นบทสวดที่น่าสวดดี หลังจากสวดเสร็จคืนนั้น ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูแดง มานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว พอเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกอิ่มเอมใจ แบบอธิบายไม่ถูก คุยกับแม่แม่ว่าคงเป็นเจ้ากรรมนายเวร เขามาอโหสิกรรมให้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็เลยขอให้ส่งบทสวดบทนั้นให้ พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆ บอกเธอว่าเขากำลังจะไปเกิด เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆ ก็เลยอยากจะแชร์บทสวดมนต์ให้เพื่อนๆ เผื่อใครสนใจอยากจะสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรม โดยคาถาสวดว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม แปลว่า กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาตินี้ก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไรและอุปัตถวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ ท่านผู้ฟังคะ การแก้กรรมนั้นเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาว่าสามารถแก้ไขได้หรือไม่ อกุศลกรรมที่ทำมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อมาส่งผลขึ้นในชีวิตก็ไม่ผิดกับโรคร้าย เรื่องภพชาติถือว่าเป็นหนึ่งในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาในเรื่องสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริงในเรื่องของโลกและชีวิตสิบประการ โดยมีข้อที่กล่าวไว้ชัดเจนว่า โลกนี้มีจริง โลกหน้ามีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง นรกสวรรค์มีจริง ผู้ใดไม่เชื่อจะต้องเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเป็นผู้ที่มีความเห็นผิด เข้าใจผิดจากความจริง ชาวพุทธควรปฏิบัติตนเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ หลักคำสอนในพระพุทธศาสนาเรื่องกฎแห่งกรรม มีความชัดเจนด้วยกฎของการกระทำว่า เมื่อทำสิ่งนี้แล้วจะเกิดผลอย่างไรทั้งในชาตินี้และชาติหน้าโยงใยต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าตัดตอนว่าชาติก่อนไม่มี ชาติหน้าไม่มี ตายแล้วศูนย์ ก็ต้องถือว่าหลุดพ้นไปจากคำสอนในพระพุทธศาสนา หากต้องการจะพิสูจน์ให้เห็นชัดว่าชาติก่อนมี ชาติหน้าก็ต้องตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา เกิดญาณทัศนะเมื่อใดก็ไปดูได้ด้วยตัวเอง แต่ในระหว่างที่เข้าถึง เราก็สามารถตรองด้วยเหตุผลได้ เช่น คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกข้อที่เราสามารถตรองได้นั้น จะเห็นว่าจริงทั้งหมด และมีเหตุผลอะไรที่พระองค์ต้องหลอกเรา พระอรหันต์ที่ตรัสรู้ธรรมแล้ว เห็นธรรมตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมีมหาศาล เป็นแสนเป็นล้านองค์ นับตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน พระอรหันต์เหล่านี้บ้างเป็นพระมหากษัตริย์มาก่อน แล้วสละราชสมบัติออกบวช บ้างเป็นมหาเศรษฐีมาก่อน บ้างเป็นมหาอมาตย์ มหาเสนาบดี แล้วสละสิ่งที่ตนเองเคยมีทั้งหมด เพื่อมาอยู่ป่าบำเพ็ญสมณธรรม ต่างยืนยันตรงกันว่า สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนนี้เป็นความจริง หากมนุษย์ไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า มนุษย์ก็สามารถทำบาปได้มากมาย แต่ถ้าเชื่อแล้วจะเกิดสติยับยั้งว่า ถ้าทำอะไรไม่ดี ก็จะเกิดวิบากกรรมส่งผลให้ลำบาก แต่หากทำดีก็จะมีกำลังใจยิ่งขึ้นไป ดังนั้นความเชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า จริงๆเป็นประโยชน์ต่อโลกและสังคม สิ่งสำคัญที่สุดคือมันเป็นความจริงไม่ใช่ความเชื่อ ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายยืนยันไว้ สำหรับบางท่านที่ยังมีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเพียงครึ่งๆกลางๆ ก็ขอให้ตั้งใจทำความดีต่อไป ถือว่าทำไว้เผื่อว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ตัวเองจะได้รอดพ้นวิบากกรรม คิดอย่างนี้จะได้สบายใจ แล้วพอใจอยู่ในบุญ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา พอใจนิ่งๆ ความเข้าใจจะเพิ่มพูนขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาล ที่จะโยงให้เห็นถึงเรื่องกรรม เพื่อเราจะได้เข้าใจเรื่องกรรม และถือว่าเป็นกรณีศึกษาในเรื่องของการประกอบกรรม ในแต่ละแบบด้วย กรรมนั้นแบ่งได้เป็นหลายประเภท ในที่นี้จะขอจำแนกประเภทของกรรมตามน้ำหนักของการให้ผลก่อน น้ำหนักการให้ผลแบ่งกรรมออกเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดี มีทั้งหมดสี่ประเภทคือ ประเภทที่หนึ่ง ครุกรรม ครุกรรมคือกรรมหนัก ครุแปลว่าหนัก ครุจะให้ผลก่อนกรรมอื่นๆ ใครทำครุกรรม ฝ่ายกุศลก็จะปิดอบาย ละโลกแล้วไปสุคติภูมิ คือสวรรค์ พรหม อรูปพรหม แน่นอน อบายภูมิปิดประตูทันที แม้เคยทำกรรมไม่ดีอะไรมาก็ตาม จะไม่ไปทางที่เสื่อม ครุกรรมฝ่ายกุศลได้แก่การได้ฌานสมบัติ คือเมื่อนั่งสมาธิแล้วได้ดวงสว่างใสๆนิ่งกลางท้องได้ ปฐมฌานเป็นต้นไป รูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ รวมแล้วเป็นสมาบัติแปดนี้เอง คือครุกรรมฝ่ายกุศล ส่วนครุกรรมฝ่ายอกุศลได้แก่ อนันตริยกรรมห้าคือ หนึ่ง ปิตุฆาตฆ่าพ่อ สอง มาตุฆาตฆ่าแม่ สาม อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตตุปบาท ทำลายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิต ห้า สังฆเพท ทำสงฆ์ให้แตกแยกกัน ผู้ที่กระทำข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อนี้ ต่อให้เคยทำดีมามากมายเท่าไร หรือภายหลังกลับตัวกลับใจไปทำบุญอีกมากมายเพียงใดก็หนีไม่พ้น ตายแล้วต้องตกนรกแน่นอน เพียงแต่คนที่กลับตัวได้จะตกนรกขุมตื้นหน่อยเท่านั้น ชาตินี้ไม่มีทางได้ขึ้นสวรรค์ ปิดสวรรค์ ปิดนิพพานทันที ประเภทที่สอง อาสันนกรรม อาสันนกรรมคือกรรมก่อนตาย หากก่อนตายคิดถึงเรื่องอะไรสิ่งนั้นจะให้ผลก่อน เพราะคนเราทำทั้งบุญทั้งบาปมามากมาย ถ้าก่อนตายใจนึกถึงบุญกุศล ใจสว่างผ่องใส ก็จะทำให้ได้ไปสวรรค์ แต่ถ้าก่อนตายนึกถึงเรื่องไม่ดีเป็นอกุศล ใจเศร้าหมองก็ต้องไปอบาย ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนโบราณรู้หลักข้อนี้ดี เขาจึงบอกไว้ว่าคนใกล้ตาย ให้นึกถึงพระอรหันต์ นึกถึงพระรัตนตรัย ทำใจใสๆ ใจจะได้สว่างสว่าง ตายแล้วจะได้ไปสุคติภูมิ บางท่านอาจจะสงสัยว่า การที่เรานึกถึงบุญก่อนตาย เพื่อไปสุคติยภูมิ แล้วบาปที่เคยทำจะหายไปหรือไม่ ตอบว่าบาปนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่จะให้ผลทีหลัง เพราะบุญให้ผลก่อน ทำให้เรามีโอกาสที่จะสร้างบุญเติมบารมี ทำให้บาปนั้นตามไม่ทัน มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระโสณเถระ โยมพ่อของท่านเป็นคนที่ไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัย ทำบาปไว้มาก ถึงคราวโยมพ่อแก่ตัวลง พระโสณเถระเห็นว่าโยมพ่ออาการไม่ค่อยดี ต้องการจะช่วยก็เลยพาโยมพ่อมาบวช ทั้งที่จริงๆแล้วโยมพ่อไม่ค่อยเต็มใจเท่าไรนัก พระโสระเถระกึ่งจูงใจกึ่งฝืนใจนิดๆ เมื่อบวชเสร็จพ่อก็ยังไม่ค่อยมีศรัทธามากนัก จึงไม่ค่อยปฏิบัติ ครั้นถึงตอนป่วยหนัก ปรากฏว่าพ่อเห็นฝูงสุนัขตัวเบ้อเร่อ ซึ่งก็คือสุนัขจากนรก เป็นกรรมที่มาฉายภาพให้เห็นก่อน หลับตาปุ๊บ เป็นไปเห็นฝูงสุนัขมารุมขย้ำ จึงรู้แล้วว่า ถ้าตัวเองตายเมื่อใด ต้องไปมหานรกแน่นอน พ่อตกใจกลัวสั่นสะท้านตลอดเวลา พระโสณเถระจึงให้พ่อนำเครื่องบูชามาฆบูชาพระเจดีย์ เพื่อให้ใจเป็นกุศลขึ้น บุญส่งผลให้เมื่อละโลกไปแล้ว ได้ไปเกิดบนสวรรค์ก่อน เพราะใจผ่องใสนึกถึงบุญที่ทำ นึกแล้วก็เกิดความปลื้มใจขึ้นมา แทนที่จะตกนรกก็เลยรอดไปเกิดบนสวรรค์ก่อน อาสันนกรรมนั้นให้ผลก่อนอย่างนี้ เรื่องอาสันนกรรมนี้มีข้อที่น่าสนใจหลายอย่าง ขอยกตัวอย่างเรื่องราวครั้งพุทธกาลดังนี้ มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระติสสะเถระ อยู่มาวันหนึ่งโยมพี่สาวนำจีวรเนื้อดีมาถวาย พระติสสะเถระท่านชอบมาก จึงตั้งใจจะใช้ครองในวันรุ่งขึ้น แต่ว่าคืนนั้นอาหารที่ท่านฉันเข้าไปไม่ย่อย จึงเกิดอาการจุกเสียดแล้วมรณภาพ ด้วยความที่ใจของท่านไปเกาะอยู่ที่จีวร ผลคือทั้งๆที่ท่านสร้างบุญไว้มากมาย ตายแล้วกลับไปเกิดเป็นตัวเลนอยู่ในจีวร ธรรมเนียมของพระสงฆ์พอมรณภาพแล้ว ข้าวของที่มีอยู่ทางคณะสงฆ์ก็จะนำมาแบ่งกัน เช่นจีวรก็ตัดแบ่งกัน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ ให้ชะลอไว้ก่อน พอเวลาผ่านไปเจ็ดวันล่วงเข้าวันที่แปด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสั่งให้คณะสงฆ์ตัดแบ่งจีวรกันได้ พระภิกษุเกิดความสงสัยจึงทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังว่า ทำไมจึงทรงตรัสสั่งเช่นนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นเพราะว่าตอนที่พระภิกษุเตรียมจะแบ่งจีวรนั้นเอง พระติสสะที่เกิดเป็นเลน วิ่งวุ่นอยู่บนจีวรแล้วร้องบอกว่าจีวรของฉัน จีวรของฉัน ถ้าเกิดพระภิกษุไปตัดแบ่งจีวรเข้า เลนตัวนั้นก็จะผูกโกรธในพระภิกษุทั้งหลาย ด้วยความผูกโกรธผู้ทรงศีลนั่นเอง จะทำให้ไปเกิดในมหานรก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงให้เว้นไว้เจ็ดวัน เนื่องจากอายุของเลนสั้น พอวันที่เจ็ดเลนตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เพราะบุญเก่าที่สร้างไว้มากมาย พระองค์จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุตัดแบ่งจีวรกันได้ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า อาสันนกรรมนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเราอย่าไปยึดติดอะไรมากเกินไปนัก ขืนไปยึดติดอะไรมากๆ ถ้าเช่นนั้นใครที่ยึดติดที่แหวนเพชร ยึดติดที่บ้านก่อนตาย จะส่งผลทำให้ตายไปเกิดเป็นหนู เป็นแมลงอยู่ที่บ้านนั้น อย่างนี้ไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใจไปยึดเกาะในสมบัติมากเกินไป โบราณว่ามีปู่โสมเฝ้าทรัพย์เพราะห่วงสมบัติ เมื่อตายแล้วก็ไม่ยอมไปเกิดที่ไหน แต่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ตรงนั้น ต้องไปนั่งเฝ้าของอยู่ใต้ดิน เสียท่าแย่เลย ดังนั้นเราจึงไม่ควรยึดติดกับอะไรจนเกินไป ควรให้ใจของเราเกาะกับเรื่องดีๆ เรื่องบุญกุศลที่ทำให้ใจของเราผ่องใส เรื่องราวในครั้งพุทธกาลเรื่องที่สอง พระนางมัลลิกา พระนางมัลลิกาเป็นผู้สร้างบุญไว้มากในฐานะคฤหัสถ์ เรื่องราวมีอยู่ว่า พระนางมัลลิกาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาของแคว้นโกศล มหาอำนาจในอินเดียเมื่อครั้งพุทธกาล พระนางมัลลิกาเป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทำบุญสม่ำเสมอ และยังสร้างอสถิสทาน คือทานที่ไม่มีผู้เสมอเหมือนอีกด้วย มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อพระนางเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับสุนัขตัวโปรด ซึ่งสุนัขตัวโปรดนี้พบในอดีตนั้นเป็นอดีตสามีของพระนางเอง แต่ฝ่ายแม่บ้านทำบุญมากจึงเกิดเป็นมเหสีของพระราชา ส่วนพ่อบ้านมัวแต่ดื่มเหล้าเมายา ทำบุญนิดๆหน่อยๆ จึงมาเกิดเป็นสุนัข แต่ด้วยกรรมที่เคยผูกพันกันมา จึงส่งผลให้ได้เกิดเป็นสุนัขตัวโปรดของพระนางมัลลิกา ครั้นพระนางมัลลิกาเข้าไปในห้องน้ำแล้ว สุนัขตัวโปรดตามเข้าไปด้วย เมื่อถูกเนื้อต้องตัวกัน พระนางมัลลิกาเกิดความใจอ่อน เผลอไปมีปฏิสัมพันธ์กับสุนัขเข้า ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศล ยืนอยู่ที่หน้าต่างบนปราสาท มองลงมาเห็นเข้าพอดีจึงโกรธมาก เรียกพระนางมัลลิกามาเข้าเฝ้า ตั้งใจจะจัดการลงโทษสถานหนัก พระนางมัลลิกาเป็นผู้ชาญฉลาด ส่วนพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพระราชาผู้มีปัญญาทึบ และที่สำคัญทรงรักพระมเหสีมาก พระนางมัลลิกามีไหวพริบดีจึงบอกออกไปว่า ห้องน้ำนั้นมันแปลกๆ ใครอยู่ในห้องน้ำ คนข้างนอกจะมองเข้าไปเห็นอาการแปลกๆของคนที่อยู่ในนั้น ถ้าพระราชาไม่เชื่อให้ลองเข้าไปดู พระเจ้าปเสนทิโกศลก็พาซื่อเดินเข้าไปในห้องน้ำ เมื่อนั้นพระนางมัลลิกาจึงส่งเสียงร้องลั่นว่า พระราชาไปยุ่งกับนางแพะ ทรงทำอย่างนั้นได้อย่างไรกัน พระเจ้าปเสนทิโกศลหลงเชื่อว่าห้องน้ำนั้นไม่ดี จึงให้คนทุบห้องน้ำทิ้งเสีย เรื่องจึงจบลง แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ติดอยู่ในใจพระนางมัลลิกามาโดยตลอด เพราะพระนางทำผิดศีลข้อสาม และยังโกหกสวามีอีกด้วย ครั้นถึงคราวที่พระนางมัลลิกาละโลก แทนที่ใจจะนึกถึงบุญ กลับนึกถึงกรรมไม่ดีที่เคยทำไว้ นึกแล้วไม่สบายใจ ใจหมอง ตายไปเกิดในอเวจีมหานรก พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเสียพระทัยมาก ที่พระมเหสีสวรรคต พระองค์จึงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจจะถามว่าพระนางมัลลิกาไปเกิดที่ไหน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้พุทธานุภาพ บันดาลให้พระเจ้าปเสนทิโกศลลืมถาม พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ็ดวัน ก็ลืมถามตลอดเจ็ดวัน พอล่วงเข้าวันที่แปด พระเจ้าปเสนทิโกศลมาเข้าเฝ้า และทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงรู้เรื่องราวที่ตนอยากรู้ พระองค์ก็ตรัสว่า พระนางมัลลิกาไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว ตลอดเจ็ดวันพระนางมัลลิกาตกอยู่ในมหานรก แต่บุญที่ทำไว้มากจึงส่งผล เมื่อวิบากกรรมจากใจที่เศร้าหมองตอนใกล้ตายจางลง บุญได้ช่องจึงส่งผลให้ไปเกิดบนสวรรค์ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเสร็จ พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงกล่าวว่า คิดแล้วว่าพระนางมัลลิกาต้องได้ไปเกิดบนสวรรค์แน่นอน เพราะจะหาใครใจบุญเท่านางเป็นไปไม่มี ถ้าพระนางไม่ได้ไปเกิดบนสวรรค์ แล้วใครล่ะจะได้ไปเกิด หากในช่วงเจ็ดวันแรก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า ตอนนี้พระนางมัลลิกาอยู่อเวจีมหานรก พระเจ้าปเสนทิโกศลอาจจะซึมเศร้าและไม่เข้าใจว่า มเหสีของตนแสนดีอย่างนี้ ทำไมจึงไปตกนรกได้ พระองค์อาจจะเข้าใจผิดแล้วเสื่อมศรัทธาได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงใช้พุทธานุภาพบันดาลให้ลืมไปเสียก่อน เพราะฉะนั้นอาสันนกรรมใกล้ตายสำคัญมาก จงอย่าได้ดูเบา ประเภทที่สาม อาจินกรรม คือกรรมที่ทำบ่อยๆ ทำสม่ำเสมอ บางท่านรู้หลักอาสันนกรรม หรือกรรมก่อนตายอย่างนี้แล้วก็นิ่งนอนใจ จากนี้ไปทำอะไรตามใจชอบ ตั้งใจว่าถึงคราวใกล้ตายเมื่อใดก็ท่อง สัมมาอรหัง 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 นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไว้ แล้วตนจะได้ไปดีแน่นอน คนที่คิดอย่างนี้ประมาทมาก เสี่ยงมาก เพราะพอถึงเวลาจริงๆ จะตั้งตัวไม่ติด ทุกขเวทนาบีบคั้น จนนึกถึงบุญไม่ออก ถ้าจะให้แน่นอนว่าเมื่อละโลกไปแล้ว จะไปสู่สุคติได้ ต้องยึดหลักอาจินกรรม อาจินกรรมอุปมาเหมือนหยาดน้ำทีละหยด ที่ค่อยๆตกลงในภาชนะ ย่อมจะเติมภาชนะให้เต็มสักวันหนึ่ง อาจินกรรมก็เช่นกัน หากสั่งสมเป็นประจำสม่ำเสมอ จะฝังรากลึกจนเป็นอุปนิสัย เป็นความเคยชิน และติดแน่นอยู่ตรงดวงบุญที่กลางกายนั่นแหละค่ะ ประเภทที่สี่ กตัตตากรรม กตัตตากรรมคือกรรมเล็กๆน้อยๆ ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีที่กระทำไปโดยไม่ตั้งใจ ถ้าไม่มีกรรมอย่างอื่นที่หนักกว่า กรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จึงจะส่งผล เหมือนตัวอย่างที่เด็กทารกไร้เดียงสา มีพ่อแม่ที่ชอบทำบุญให้ทานเป็นสัมมาทิฏฐิ เชื่อว่าบาปบุญมีจริง จึงปรารถนาที่จะปลูกฝังสิ่งที่ดีงามเช่นนี้ให้กับลูก เวลาที่จะทำบุญตักบาตรก็จับมือทารกที่ยังไม่รู้อะไรเลย แต่ว่ากุศลกรรมที่ทำลงไปนั้น ย่อมให้ผล แม้จะทำแบบไม่รู้เรื่องเลยก็ตาม กุศลกรรมที่สักแต่ว่าทำนั้นเป็นกรรมที่มีกำลังอ่อน แม้อกุศลกรรมก็เช่นกัน ถึงจะไม่ตั้งใจทำก็ให้ผล แต่ว่ามีกำลังอ่อน ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง แล้วจะแก้ไขกรรมได้อย่างไร เราต้องเข้าใจเรื่องของกรรมก่อน จริงๆแล้วเรื่องกรรมซับซ้อนมาก ยังมีกรรมที่ทำให้เกิด กรรมใดจะส่งผลก่อน ส่งผลหลัง อุปถัมภ์ค้ำชู หรือจะมาตัดรอนอย่างนี้ยังมีอีกมากมาย ซึ่งจะอธิบายขยายความในโอกาสต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ